ก็สวัสดีครับก็อยู่กับผมนายตะวันเองจะใครเล่าเกม ออกแนวโปเกมอนนะฮะ ก็ผมได้เล่นเพิ่มเติมไปสักนิดหน่อยนะฮะ ก็นะฮะ ก็เจ้าพืชนั่นก็เป็นคู่หูของผมนะฮะ เป็ดเจ้าเป็ด ผมก็ขอเรียกมันว่าเจ้าโคดักเอานะฮะก็ตอนนี้ผมก็มาเจอเจ้าหมูป่านะฮะผมแพ้ทางนะฮะผมต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าโคดักนะฮะ ไปเลยลุยไม่โดนนะฮะ เลเวล3ลดพลังการโจมตีนะฮะ เอาละเอาจังหวะนี้แหละฮะในการจับ ผมก็จะจับแล้วนะฮะ ต้องจับในเวลาที่อ่อนแอนะฮะ ติดนะฮะ เจ้าโคดักก็ level up นะฮะ เกมนี้ฮะโปเกมอนตัวไหนไม่ได้ลงสู้ก็จะไม่ level up นะฮะ เจ้าหมู ก็เหมือนต้องเลเวล20นะฮะถึงจะวิวัฒนาการ นี่ก็ต้อง18ถึงจะวิวัฒนาการ นี่ก็ต้อง18เหมือนกันนะฮะถึงจะวิวัฒนาการ ก็ไปจับโปเกมอนก่อนรัวๆเลยนะนี่ก็จะเป็นธาตุน้ำนะฮะ ผมก็จะเอาธาตุพืชลงในการต่อสู้นะฮะไปเลยคัตเตอร์ใบไม้ ก็ skill เพิ่มเลือดนะฮะผมก็จะใช้ท่านี้ไม่แน่ใจอ๋อไม่โดนนะฮะ จะเป็นท่ายังไงอะครับผมไม่เข้าใจ ลองใช้คัตเตอร์ใบไม้ไปก่อนนะฮะ โอ้ยโดนอีกแล้ว ลองใช้ท่านี้เอานะ โอ้ท่า โอ้อดจับเลยฮะลืม ว่าต้องทำให้อ่อนแอก่อนโทษทีโทษทีไม่เป็นไร ขอจับโปเกมอนไปเรื่อยๆก่อนที่จะไปตะลุยนะฮะ ใช้เจ้าหมูนะก่อนนะฮะ ก็ไฟก็ชนะพืชนะฮะ ควันไปก่อนนะฮะ ปึ๊บ ลองจับดูนะฮะในเวลาอ่อนแออย่างนี้ ได้ไหมติดไหมติดไหม ติดนะฮะโอ้โหโคตรดวงดีเลยนะครับ ก็อัพทุกตัวให้เลือดเพิ่มก่อนนะฮะ ก็ไปตะลุยกันเลยนะฮะ ไปนะฮะ ตะลุยกันเลยนะฮะ ก็ battle double อุ้ยตัวนี้นกเพลิงนะ ยังไม่มี ต้องเอาน้ำลงมาสู้นะฮะ ไปเลยฟองอากาศ ลดพลังการโจมตีด้วยนะฮะ โอ้ เล็งการโจมตีนะ ก็จะทำให้เจ้านกอ่ะสามารถโจมตีโดนเราได้ แบบไม่ จะแบบความที่จะการที่จะโจมตีพลาดมันมีน้อยไงครับ ไม่เป็นไรฮะ แพ้ไม่เป็นไร บวกพลังการโจมตี เราไงต่อเราก็ ไปเลยฮะ ฟองสบู่ลดพลังการโจมตีไปก่อนนะฮะ เรียบร้อยไม่เป็นไรเจ้าโคดาร์ก มันเป็นอะไรไฟ พืชลงไปก็แพ้อีก อ่ะ ลงเจ้าหมูไปก่อน เผื่อจะมีอะไรที่ช่วยได้อยู่นะฮะ น้ำพอดีเลยนะ ใช้น้ำเลยฮะ ก็นี่เจ้านี่จะทำให้สมมติเราเป็นธาตุไฟแต่เราใช้ skill ธาตุน้ำเราก็สามารถใช้ได้นะฮะ เจ้าหมูรับไปเต็มๆตัวเดียวนะฮะ ก็ skill ใหม่นะฮะ โอ้ skill อะไรครับเนี่ย คล้ายๆซูเปอร์ไซย่าเลย เอ้า level up อีก สงสัยเจ้าหมูตึงเกินนะฮะ อุ้ย เกือบ up เลยนะฮะ ส่วนตัวที่แพ้ก็ไม่ up นะฮะ ก็ดูฮะ ขึ้นด่านขึ้นมาเต็มเลยนะ ให้เราได้ double battle นะฮะ นี่ต้องเลเวล 18 นะฮะ จะวิวัฒนาการ ลองไปดูก่อนนะว่ามีโปเกมอนอะไรให้จับไหม ก็ตัวเดิมนะฮะ เราเป็นธาตุไฟเราแพ้ทางนะฮะ มาเจ้าคู่หูของฉัน ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่ผมเลือกเลยนะฮะ คู่หูของผม ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็น โปเกมอนธาตุที่ แตกต่างออกไปเลยนะ ก็เห็นแค่ ไฟ พืช แล้วก็น้ำนะ ติดนะฮะ เกือบเต็มนะฮะ 23นะฮะถึงจะวิวัฒนาการ เมื่อกี้ก็เป็นการปล่อยเจ้าโปเกมอนนะฮะให้เราไปจุดไหนเราก็จะเจอเจ้านี่นะฮะและเลยเจ้าคู่หู แต่ถ้าจับอีกรอบ ไม่น่าสงสัยเลยเรา เผลอปล่อยโปเกมอนเลย อิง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  ติดอีกแล้วนะฮะ วิวัฒนาการอ่ะยัง level up นะฮะ เจ้าคู่หูของเรา ก็ไป double ท้าคนอื่น battle แล้วกันนะฮะ ลุยเลยนะฮะ อุ้ยรอบนี้ธาตุไฟฟ้านะฮะ พืชชนะทางไฟฟ้าพอดีเลยนะฮะ ใช้เลย อุ้ยอยากได้ว่ะ อุ้ยเลเวล6พอๆกันเลยฮะ ไปฮะท่านี้ ดันไป มาโอ้ย ขออภัยด้วยนะฮะ เรียบร้อยฮะ รอบนี้ธาตุน้ำชนะทางเหมือนเดิม แต่ไม่น่ารอด ขออภัยด้วยนะ ก็ส่งธาตุน้ำมา เราไม่มีธาตุพืชแล้วก็ลงธาตุน้ำไปนะฮะ โอ้ขนาดเราเลเวลน้อยกว่าเนี่ย เรียบร้อยฮะชนะ ก็เป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะ เกือบเต็ม ก็นี่น่าจะเป็นการสลับโปเกมอนให้ออกมาสู้นะฮะ แต่ผมก็ขอยังไม่เอาพวกนี้ลง ถ้าจะเอาพวกนี้ลงก็ได้นะ เดี๋ยวคู่หูค่อยเอาลงแล้วกัน เอาพวกนี้ไปฟาร์ม ตบโปเกมอนเล่นๆกันแล้วกันนะฮะ เอาจมูกเป็นตัวแบกก่อนนะฮะ ตีให้เลือดเหลือน้อยแล้วค่อยให้พวกนั้นมันออกมาต่อสู้นะฮะ อาจจะแพ้ทางแต่ก็ต่อสู้ไปก่อนนะฮะ เพื่อที่เลเวลจะได้อัพ แล้วค้นพบโปเกมอนใหม่ก็จะจับนะฮะ อย่างเช่นเจ้าหมูนี่ก็ ต้อง ต่อสู้แล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ธาตุน้ำไง ธาตุน้ำแต่ไม่มีพลังน้ำ เฮ้ โหไม่โดนนะ โอ้ยโดนเต็มๆ ต้องไหวสิ เจ้าเพิ่งออกมาสู้นะ อย่าตายด้วย ถ้าตายนี่เราก็จะแพ้นะ ถ้าตายเจ้านี่ก็จะไม่ได้เลเวล เกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะ ได้มาทั้งสองพลังเลยนะฮะ สองท่าเลย ก็เหมือนทำไมไม่มีโปเกเด็กวะ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ก็จะ double battle ต่อไหม ไปฮะ ฟาร์มรัวๆ ผมเลเวลเยอะมากกว่านะ ไปเลย เรียบร้อย โอ้ ส่งท่านี้กลับมานะ เติมเลือดสักหน่อยฮะ skill นี้มีประโยชน์มากเลยนะฮะ ถ้าผมเพิ่มเลือดต่อไปเรื่อยๆ ผมก็ ไม่ต้องไป เสียเพชรในการเพิ่มเลือดนะฮะ เรียบร้อยฮะ ได้เลเวลมาตัวเดียวเต็มๆ การต่อสู้ครั้งนี้จะ double แบบ ผมจะ battle แล้วนะ ก็จะเอาตัวที่เลเวลเยอะๆลงนะฮะ ก็ ไป battle เลยนะฮะ นกที่ไม่เคย ค้นพบนะฮะ เอาหมูป่าลงนะ เพราะฝั่งนั้นเป็นธาตุพืช ไม่โดนนะ ลองท่านี้หน่อยฮะ คือท่าอะไร บวกพลังการโจมตีนะฮะ จะลดพลังการ ป้องกันลงนะ น้ำแพ้ทางนะ ลงเปลี่ยนเป็นเจ้าคู่หูลงมานะ โดนเต็มๆ คัตเตอร์ใบไม้รัวๆชนะแล้วนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ